买车 ซื้อรถเครื่อง 买车 ซื้อรถเครื่อง 卡尔七岁了，迷上了机动自行车，一见到就情不自禁地高喊。คาร์ลอายุเจ็ดขวบ และหมกมุ่นอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์ ทันทีที่เห็นก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนว่า 卡尔七岁了，迷上了机动自行车，一见到就情不自禁地高喊。คาร์ลอายุเจ็ดขวบ และหมกมุ่นอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์ ทันทีที่เห็นก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนว่า 看哪，将来我一定要买一辆。ดูรถเครื่องสิ ในอนาคตผมต้องซื้อสักคันหนึ่ง 看哪，将来我一定要买一辆。ดูรถเครื่องสิ ในอนาคตผมต้องซื้อสักคันหนึ่ง 妈妈说不行，只要我活着，就不许你胡来。คุณแม่บอกว่าตราบใดที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ ลูกจะไม่มีวันได้ซื้อมันแน่นอน 妈妈说不行，只要我活着就不许你胡来。คุณแม่บอกว่า ตราบใดที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ ลูกจะไม่มีวันได้ซื้อมันแน่นอน 一天，卡尔正跟小朋友们玩，忽然一辆机动自行车飞驰而过。วันหนึ่ง คาร์ลกำลังเล่นอยู่กับเพื่อนๆ ทันใดนั้นมีรถมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามา 一天，卡尔正跟小朋友们玩，忽然一辆机动自行车飞驰而过。วันหนึ่ง คาร์ลกำลังเล่นอยู่กับเพื่อนๆ ทันใดนั้นมีรถมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามา 卡尔兴奋得大喊大叫：“看哪，看哪，那车多威风哪！”คาร์ลตะโกนด้วยความตื่นเต้น ดูสิ ดูสิ รถของเขาช่างสง่างามขนาดไหน 卡尔兴奋得大喊大叫：“看哪，看哪，那车多威风哪！”คาร์ลตะโกนด้วยความตื่นเต้น ดูสิ ดูสิ รถของเขาช่างสง่างามขนาดไหน 我要买一辆，等我妈妈一死我就买。ผมต้องการซื้อ ผมจะซื้อเมื่อแม่ของผมตายไปแล้ว 我要买一辆，等我妈妈一死我就买。ผมต้องการซื้อ ผมจะซื้อเมื่อแม่ของผมตายไปแล้ว。
ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ